สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แม่ลำไพเหล่าจันอัน ช่องฟาร์มผักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้สิเอาแปลงผักโซนนี้มาให้เบิ่งจ้าพี่น้อง แนวทางในการเฮ็ดเกษตร แนวทางในการเฮ็ดผักช่วงฝนยังบ่เบิดเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ฝนยังบ่เบิด ผักเฮาก็สิหว่านอยู่แปลงยกแคร่แหน่ ก็สิเอาลงดิน แต่ว่าแปลงผักหน้านี่สิเฮ็ดยกร่องขึ้นแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ยกร่องขึ้นแบบนี้ เพราะว่าเพื่อสิได้ระบายน้ำได้ดีจ้า ปกติแล้วตัวนี้ก็เป็นโรงเรือนคือกันกับตัวนั้นล่ะจ้านี่ เป็นโรงเรือน ข้างบนก็มีหลังคา ข้างล่างก็เป็นแปลงยกแคร่ แต่ว่าเฮาใช้ไม้เฮ็ด เขาก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องรื้อออกจ้า แต่ว่าตัวนั้นสิบ่รื้อหลังคา แต่ว่าแปลงข้างล่างสิรื้ออยู่จ้า สิบ่รื้อหลังคา เพราะว่าสิเอาถั่วขึ้นจ้า สิเอาถั่วกับบวบขึ้นพี่น้อง สามารถปลูกผสมผสานหลากหลายได้จ้าพี่น้อง ดัดแปลงปลูกประยุกต์ปลูกเอาจ้า อันนี้จะเป็นอ้อยคั้นน้ำจ้า อ้อยคั้นน้ำงามคักจ้าพี่น้อง งามคัก แต่ว่าหน้าแล้งก็สิฮอดขวบพอดี ก็สิคั้นได้พอดีละจ้า ก็สิคั้นได้ หญ้าเฮาเอาออกก็เอาใส่ผ้าคลุมไว้เด้อจ้าพี่น้องนี่เด้อ บ่แม่นขยะเด้อจ้า หญ้าที่เฮาเอาออก เอาผ้าดำคลุมไว้ให้เขาเปื่อยเขาเน่าอยู่นี่ เขาสิได้เป็นปุ๋ยต่อไป เฮาก็เคลียร์ตัวนี้ออกมาปกเหง้าไม้เหง้าไหล เฮาก็เป็นปุ๋ยจ้า เป็นปุ๋ยพี่น้อง สามารถเฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้จ้า หรือว่าเฮาสิเอาเข้าใส่เหง้าไม้เหง้ากล้วยเหง้าหยังซี้ก็ได้จ้า แต่ว่าเฮาเข้าใส่เหง้ากล้วย เฮาก็ต้องเอาใบกล้วยหรือว่าเอาหยังปกข้างบน เพราะว่าคันซั้นเขาสิบ่ตาย เขาสิโป่งขึ้นมาอีกเนาะหญ้าเนาะ เพราะว่าฝนมันยังเร่งอยู่จ้า ช่วงนี้ฝนยังเร่งอยู่ มื้อเช้านี้เอาฟักทองมาลงจ้า ฟักทองทอดยอด แนวทางในการเฮ็ดเกษตร แนวทางในการปลูกในพื้นที่จำกัด ในพื้นที่ที่ว่าเฮาปลูกต้นไม้แล้ว เฮาปลูกกล้วยแล้ว ปลูกข่าแล้ว แต่ว่ามีพื้นที่ยังเหลือเศษเหลือเล็กๆน้อยๆนี่ เฮาสิสร้างประโยชน์หยัง เฮาสิทำประโยชน์หยังได้แหน่ บางคนก็ว่าเสียดายพื้นที่เนาะ ปล่อยให้ว่างถิ่มเสียประโยชน์จ้า เอาฟักทองมาใส่จ้า ฟักทองทอดยอด หรือว่าฟักทองกินยอดกินใบกินหมากก็แล้วแต่จ้า ปลูกใส่ฟักทอง หรือว่าพริกมะเขือก็ได้เด้อจ้าเด้อ พื้นที่ที่เศษที่เหลือจากเฮาปลูกต้นไม้นี่ ร่องระหว่างกลางนี่ หน้าแล้งเฮาก็สิหดน้ำตัวนี้ เฮาก็สิหดน้ำต้นไม้นำ เฮาก็สิได้หดน้ำไปนำกันจ้า ปลูกฟักทองทอดยอด เขาสามารถอยู่พื้นที่รำไรแบบนี้ เขาสิชอบจ้า เขาสิชอบ เพราะว่าเขาอยู่แบบนี้ เขาสิยืดดีจ้า ยอดเขาสิยืดดีเนาะ เขาสิแตกแขนงดี อันนี้เป็นผ้ารื้อที่ออกจากโรงเรือนจ้า บ่ได้เก็บไปเมี้ยนพี่น้อง ปลูกฟักทองทอดยอดจ้า ปลูกฟักทองทอดยอดไว้ตัดยอดจ้า ไว้ตัดยอดกิน ตัดยอดขาย ลำพังซ้ำสิกิน กินบ่เบิดจักอย่างดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอย่างละ 10 หลุม 20 หลุม กินบ่เบิดดอกจ้า มันหลายอย่างจ้าพี่น้อง ในฮั้วในสวนเฮามันมีหลากหลาย มันมีหลายอย่าง เฮาก็ปลูกนั่นแหน่นี่แหน่ เฮาก็กินบ่เบิด เฮาก็ได้เก็บขาย ปลูกแบบผสมผสานมันขายง่ายจ้ะพี่น้อง มันขายง่าย เพราะว่าคนเฮาความต้องการมันมีบ่คือกันจ้ะ บางคนผู้หนึ่งก็ขาดบักพริกมื้อนี้ บางคนก็อยากได้บักเขือมื้อนี้ บางคนก็อยากกินยอดบักอึ <laughs> บางคนก็อยากกินบักแตง <laughs> แบบนี้แหละจ้ะ ความต้องการคนเฮามีบ่พร้อมกันดอกจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาไปขาย ถ้าเฮามีหลากหลาย เฮามีหลายสิ่งหลายอย่าง เฮาก็สิขายง่ายจ้ะพี่น้อง เฮาสิขายง่าย แกมไปกับหมากไม้หมากไม้ผล ช่วงนี้ก็บักสีดาจ้า ช่วงนี้ก็บักสีดาออก อีกจักหน่อยก็สิเดือนหนึ่งนี่ก็สิเป็นผักเป็นหยังออกแล้วจ้า ก็เฮาก็ตบแต่งออกจ้า เฮาปลูกไปแล้วเฮาก็ตบแต่งใบกล้วยใบหยังออกให้เขาแสงสอดส่องลงมาถืกใบไม้ผักเฮาแหน่ ให้มันถืกผักถืกหยังแหน่ เขาบ่ต้องการแสงแดด 100% ดอกจ้า บักพริกก็สามารถปลูกได้จ้า บักพริกนี่ปลูกไว้จั่งใดก็ได้กินพี่น้อง ใต้ต้นไม้ใต้เงาไม้หรือว่ากับเงากล้วยเงาไม้จั่งซี้ก็สามารถได้กินเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกเขาก็ปลูกบ่ยากดอกจ้า ว่าแต่เฮาให้น้ำให้ปุ๋ยเขา ปลูกไว้ไสก็ได้กินจ้า เขาบ่ได้ต้องการแสง 100% เด้อจ้า แสงรำไรเขาก็อยู่ได้จ้าพริก อันนี้จะเป็นอ้อยคั้นน้ำจ้า งามคักจ้าพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำ สุพรรณ 50 สิเอาไว้คั้นน้ำหน้าแล้งพอดีจ้า หน้าแล้งก็สิได้คั้นได้ละพี่น้อง เดี๋ยวหน้าแล้งนี่ เดี๋ยวเบิดฝนก็เอาออกปลูกละจ้า ขยายออกอีก ข่าเฮาก็ตัดแต่งออกจ้า ข่านี่อยู่หลายๆ ปีแล้ว งามๆ คักๆ แล้ว แต่ว่าอย่าตัดเบิดเด้อพี่น้อง อย่าตัดเบิดเด้อจ้า ถ้าเฮาสิตัด เฮาอย่าไปตัดเบิด ตัดแต่เฉพาะต้นเฒ่าที่ใบเขาเหลืองเขาเสียแล้วจั่งซี้ เฮาตัดออก ถ้าต้นใดมันเฒ่า เฮาก็ตัดจำออก แต่ว่าถ้าต้นใดพอปานกลาง ยังหนุ่มยังสาว เฮาก็ตัดจ่งใบไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงนำ บ่ซั้นหน่อเขาสิบ่เกิด บ่ซั้นเขาสิตายจ้ะพี่น้อง เขาสิรั้ง เขาสิตาย เฮาต้องตัดแล้วเฮาก็ต้องจ่งไว้นำจ้ะ จ่งไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง จ่งไว้แบบนี้ บ่แม่นว่าตัดเกลียนออกเบิดเลยเด้อพี่น้อง ตัดเกลียนออกเบิดตาย <laughs> ตายบ่แทงหน่อเลยจ้ะ บ่ขึ้น บ่ขึ้น คลองนี่ก็สิมี นำหมู่นี่ก็สิมีทุกสิ่งทุกอย่างล่ะจ้ะ ไม้หมากไม้ผลก็สิมีบักเขียบ มีบักสีดา มีบักขาม มีซุแนวจ้ะ แต่ว่าพื้นที่มันก็ยังเหลือเศษให้ได้ปลูกนี่อยู่จ้ะ ให้ได้ปลูกก็เลยเอาฟักทองมาปลูกจ้ะ เพาะไว้หลายอย่างจ้ะ เพาะไว้หลายอย่าง ฟักทอง ฟักแฟงหมู่นั่น บักแฟงหมู่นั่นจ้ะ เอามาปลูกเลยจ้ะพี่น้อง นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดเกษตรบ่มีที่สิ้นสุดดอกจ้า เฮ็ดหลายมันก็เมื่อย เฮาก็เฮ็ดแหน่ พักแหน่ เซามีแฮงเฮาแหน่ล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โซนนี้จ้า มาเอาหญ้าเอาหยังออก มาตบมาแต่งออก แล้วก็เอาฟักทองมาปลูกใส่จ้าพี่น้อง พื้นที่น้อยๆ <laughs> พื้นที่น้อยๆ ก็เกิดประโยชน์อันสูงสุดได้จ้าเด้อ แล้วก็มาทำสาวตัวนี้จ้า ทำสาวพริก พริกกะเลียงจ้า โค้งงามพุ้น ส่ำต้นกล้วยพี่น้อง ปีกายนี่ บัดนี้ก็เลยทำสาวออก ตัดแต่งออก แล้วก็เอาปุ๋ยเอาหยังใส่ให้เพิ่น หลายๆ คนเพิ่นบอกว่าตัดแล้วติดเชื้อราตาย บ่ตายจ้า บ่ตาย เฮ็ดมาหลายปีแล้ว เฮ็ดมาตลอดจ้า เฮ็ดมาตลอด คนก็สิมีประสบการณ์ต่างๆกันเนาะจ้าเนาะบางคนก็สิเฮ็ดมันก็แล้วแต่ผู้ใดสิปรับประยุกต์ใช้ดอกจ้าแต่ว่าเราเคยเฮ็ดแบบนี้เราก็เฮ็ดแบบนี้จ้า บางคนเพิ่นสิเหยียบต้นลงเพิ่นสิจงต้นกลางจ้างไว้ว่าซั่น มันเคียงพี่น้อง มันเคียงจ้าเอาออกแบบนี้เลยบ่มีปัญหาจ้าแต่ว่า เราตัดออกแล้วเราให้ใส่ปูนขาวผสมน้ำจ้าปูนขาวผสมน้ำเราลดเขาเอาปูนขาวมาใส่ดูๆเด้อพี่น้องปูนขาวมาโรยเขาดูๆเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราจ้า บ่มีปัญหาจ้าจังซี่เดี๋ยวเราก็ได้กินอีกจ้า ก็สิประมาณนี้แหละจ้าเนื้อที่น้อยๆก็เกิดประโยชน์อันสูงสุดจ้าพี่น้อง ปลูกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าผู้ใดมีเนื้อที่น้อยๆก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่าแต่เราปลูกไปเป็นแถวเป็นแนวไปให้เราย่างเข้าไปได้ ในหัวในสวนเรา บ่พอซ้ำใจบ่พอใจซ้ำนี้เด้อพี่น้อง บ่พอใจซ้ำนี้สิเอาชะอมมาปลูกอยู่จ้าสิเอาชะอมมาเสียบจ้า ปีรุ่นกับต้นไม้เขาขึ้นใหญ่ก็สิให้เขาอยู่ให้ชะอมเขาอยู่นำหมู่นี้ ปลูกไปจ้าพี่น้อง เฮ็ดตามใจเฮานั่นล่ะเฮ็ดเกษตร เบิ่งไปเป็นไอเดียไอดอลเบิ่งไปเป็น แนวทางในการเฮ็ดเกษตรจ้าเบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทาง ว่าเฮาเฮ็ดแบบใดพื้นที่น้อยๆเฮาสิปลูกอิหยังแหน่พื้นที่โล่งๆลำไรนี่เฮาปลูกหยังแหน่สิได้กิน ก็ง่ายๆจ้าบ่ยากบักพริกบักเขือก็ได้กินจ้า ตะไคร้ข่าสับไปน้ำแกมป่าผลไม้นี่จ้าข่าตะไคร้บักพริกบักเขือ บักบวบ บักอื้อบักแตงก็ปลูกไปโลดจ้า สามารถอยู่นำกันได้เบิดพืชเขาเพิ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเป็นพี่เลี้ยงซึ่งกันและกันจ้าเขากินอาหารธาตุอาหารต่างๆต่างกันจ้าพี่น้อง อันนึงคายออกพืชตัวนึงก็กินรับเข้าไปจ้าใบไม้ใบไหลล่นลงร่วงลงก็สามารถเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่น เขาสามารถอยู่นำกันได้แบบนี้ เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่เด้อพี่น้องเป็นแนวทางในการเฮ็ดเบิ่ง ว่าพื้นที่น้อยๆเฮาจะสามารถปลูกหยังได้แน่พื้นที่ลำไรเฮาสามารถปลูกหยังได้สิอยู่ได้สิใหญ่ได้สิเจริญเติบโตให้เฮากินหมากกินผลได้ นั่นก็คือ บวบพริกบักเขือ หมักฟักหมักแฟงก็ปลูกได้จ้าพี่น้องเฮ็ดไปจ้า มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปก็สิแจ้งพิกัดให้พ่อแม่พี่น้องทราบได้จ้าเด้อพิกัดนี้ก็คืออยู่ บ้านดุนเล่าไส้ทองจ้า ตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรจ้าพื้นที่นี้อยู่จังหวัดอุดรเด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากมาเยี่ยมมาชมมาเยี่ยมยามถามข่าวกะ มาได้ได้อจ้าเด้อเบอร์โทรก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้จ้าเบอร์โทรก็ สิทิ้งไว้ในหันเด้อจ้าพี่น้องเด้อสิทิ้งไว้อยู่จ้าเดี๋ยวสิเอาลงใน คลิปให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อใต้คลิปให้จ้า เพราะว่าบอกไปก็สิบอกอยู่จ้าบอกอยู่มาเทียผู้เพิ่นนั่นเนาะผู้เพิ่นอยากได้ เบอร์โทรก็0651121280เด้อจ้าพี่น้องเด้อ0651121280โทรมาถามสอบถามก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อบ่อยู่หัวอยู่สวน <laughs> ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวอยากมาเบิ่งมาชมอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันก็ได้จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกับการทำเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้บรรลุเป้าหมาย ขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มักเฮ็ดเกษตรก็ได้ สวัสดีค่ะ